เรียกได้ว่าฮอตกันสุดๆเลยนะคะ หลายคนได้ดูแล้วเนาะ วันก่อนแอดก็เพิ่งชวนคุยไปกับเนี่ยค่ะ ซีรีส์ Netflix ซอมบี้นะคะ All of Us Are Dead นะคะ โอ้โห มันมาก ไล่ล่ากันจ้าละวันนะ ซอมบี้ ไวคอซองนะคะ ลองไปดูค่ะ มันจริงๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเออนักแสดงแต่ละคนค่ะ ตอนนี้คือดังมากๆเลย ผู้ติดตามขึ้นแบบเยอะแบบคูณสามคูณห้ากันเลยทีเดียวนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเอ่อยุนกุยนัมค่ะ คนนี้ก็เป็นแบบซอมบี้สายแค้นถ้าใครได้ดูนะคะ แล้วก็เป็นสายแบบเกเรมากเลยนะ ตามไล่ล่านะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะ สมาชิกเพื่อนๆอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเกเรตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่ไปจนยันตายเลยนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าคนที่เล่นบทนี้นะคะ นั่นก็คือยูอินซูนั่นเองค่ะ ยูอินซูนี่เท่นะทุกคน คราวนี้ค่ะ เขาก็มีการทำข้อมูลว่าวันที่สามกุมภาพันธ์นะ จำนวนผู้ติดตาม ใน ไอ จี ของยูอินซูค่ะ เพิ่มขึ้นมาประมาณ หกแสนสามหมื่น คนนะคะ ผู้ติดตามของเขานะคะ คือตอนแรกเนี่ย เมื่อวันที่ สามสิบ มกราเนี่ย มีอยู่แค่ สี่หมื่น คนเท่านั้นเองนะคะทุกคน ก็เลยจะเท่ากับว่าจำนวนผู้ติดตามของเขาเนี่ย เพิ่มมากขึ้นถึง สิบห้า เท่า ภายในเวลาแค่ ห้า วันเท่านั้นเองนะคะ คือหนุ่มยูอินซูเนี่ยเคยเล่นค่ะ School สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็มี Avenger Social Club แล้วก็มีอีกหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่หลายคนสนใจเพราะว่าตอนนี้มันเป็นซีรีส์ Netflix ที่ดังที่สุดในโลกแล้วนะ หมายถึงจากการจัดอันดับตอนนี้นะคะ ก็เลยทำให้เห็นแบบว่าฝีมือการแสดงของเขาเนี่ยไปทั่วโลกเลย หลายคนก็บอกโอ๊ยชอบเล่นมันมากอะนะคะ คือเขาฉายเนี่ยเมื่อก็คือลง Netflix อะเนาะ ยี่สิบแปด มกราใช่ไหมคะ พอหลังจากนั้นแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ก็ขึ้นเป็น ท็อป สิบ ค่ะ ใน เก้าสิบเอ็ด ประเทศทันทีหลังจากเปิดตัวนะคะ คือแบบว่าดังมากนะ ก็ทำให้เรานึกถึงก่อนหน้านี้ก็คือ Squid Game เลยใช่ปะ ซึ่งเรื่องนี้สร้างมาจากเว็บตูนด้วยนะคะ ก็หลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าแบบอ่ะสรุปมันเหมือนมันต่างยังไงนะคะ ก็เป็นไวรัสซอมบี้ค่ะ แอดดูแล้วก็นึกถึงนู่นละค่ะ โควิดสิบเก้า นะ เพราะว่าเขามีแบบ ครึ่งแบบแปลงร่างแบบครึ่งเดียวด้วยอ่ะ เหมือนแบบเป็นซอมครึ่งหนึ่งเป็นคนครึ่งหนึ่งเขาเรียกเซียวบี้ มันเลยทำให้นึกถึงเอ่อโอมิครอนมากเลย เออเหมือนจริงๆนะทุกคน ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะคะ อีกหนึ่งหล่อที่ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะมากนะ โซโลมอนนั่นเองนะคะ คนนี้คือแบบในเรื่องนี้คือฉายแววหล่อมาก คือแบบด้วยส่วนสูงนะคะ และความเป๊ะเวอร์ ขนาดต้องปีนนะ ตึกขึ้นไปนะ ไปอีกห้องนึงนะ ยังต้องใส่สูทคุมก่อนเลยนะคะ ทุกคนเก๋มากจริงๆ เป็นคนที่แบบตั้งแต่ต้นจนจบนะ หล่อเนียบมากจริงๆนะคะ คือโซโลมอนเองเนี่ยนะคะ ผู้ติดตามของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพัน คนเลยนะคะ เป็น สองล้านสามแสน คนในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้ขึ้นมาเป็นล้านล้านคนเลยทีเดียว ส่วนนักแสดงสาวค่ะที่โดดเด่นมากๆเลยถ้าเปรียบพระนางนี่ก็เรียกได้ว่าจะเป็นนางเอกอีกหนึ่งคู่เลยก็ว่าได้นะคะก็ในบทเล่นเป็นนัมอนโจค่ะตอนนี้ผู้ติดตามของเธอก็อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะตอนนี้รวมเป็น หนึ่งล้านกว่าคนแล้ว หนึ่งล้านสามแสนกว่าคนแล้วนะคะ ส่วนอีกบทหนึ่งค่ะอันนี้เด่นมากนะแปลงร่างแล้วมีพลังวิเศษนะนัมรานะคะในเรื่องเธอคือนัมรานะคะ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามขึ้นเป็นผู้ติดตาม สามแสน กว่าตอนนี้ขึ้นเป็น สองล้านกว่า follower แล้วนะคะ เล่นดีมากพูดเลย อ่ะแล้วก็มีใครอีกอะ มีพระเอกอีกหนึ่งของเรานะคะ ก็ไม่อยากจะบอกนะว่าในเรื่องเป็นยังไงอันนี้ต้องตามดูกันเอาเองนะคะ ยุนชานยองค่ะคนนี้โอ้โหฮีโร่มากในเรื่องนะคะเขาเล่นเป็นชันซองนั่นเองนะคะก็ผู้ติดตามค่ะเพิ่มขึ้นมาแสนกว่าคนนะคะตอนนี้ก็เป็นหนึ่งล้านแปดแสนกว่าคนแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ากว่าจะโพสต์คลิปเนี่ยผู้ติดตามของหลายคนอาจจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นแสนหรือเป็นล้านคนแล้วก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลขอัปเดตนะคะของช่วงเช้าแต่ว่าล่าสุดอีกทีนึงเนี่ยคิดว่าน่าจะขึ้นกันเยอะมากแล้วจริงๆนะคะทุกคน ก็แต่ละคนนะคะ follower คือแบบว่าแรงมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าหลายคนที่แบบเป็นติ่งซีรีส์นี่ก็คือชอบมากนะโดยเฉพาะเนี่ยยุนชานซองเนี่ยนะคะคนหลังนี่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูซีรีส์อ่ะก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงมาบ้างแล้วอะนะคะก็เริ่มจากการเป็นนักแสดงเด็กนู่นเลยล่ะค่ะอยู่ในวงการมากว่าห้าปีแล้วด้วยนะคะอ่ะประมาณนี้วันนี้มาบอกก่อนว่าผู้ติดตามเยอะจริงๆเผื่อใครกำลังหาอะไรดูอยู่ไปดูนะเพราะว่าฮอตขนาด follower ขึ้นเป็นล้านเลยนะทุกคนนะโอเคค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า